นั่งรอรับพรหลังเป็นข่าวได้เลยนะครับ หลวงตาไม่รับปัจจัยนะครับ เวลาหลวงตาให้พรห้ามใช้โทรศัพท์นะครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทาง Facebook Live ในเพจทั่วไทยนิวนะครับ ขณะนี้ผมอยู่บริเวณถนน หลวงหมายเลขสามสิบเจ็ดนะฮะอยู่ในเขตอำเภอท่ายางนะครับ
รอรับพรหลังสิ้นข่าวได้เลยนะครับ
จังหวัดเพชรบุรีนะฮะนี่อีกประมาณสองร้อยเมตรหลวงตาบุญชื่นจะถึงผมนะฮะอ้าวโหสวัสดีครับผมอ่าจราจรมีทั้งรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์นะฮะเป็นของหน่วยกู้ภัยสว่างสรรเพชรจังหวัดเพชรบุรี ตอนนี้เราอยู่ในเขตท่ายางนะฮะนี่อีกหนึ่งร้อยเมตรนะฮะหลวงตาบุญชื่นจะเดินมาถึงและจุดที่ผมยืนอยู่นะฮะ เข้าไปในวัดหนองแขมเนี่ยก็ประมาณ แปดร้อยห้าสิบเมตรนะครับนี่ฮะเป็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับหมูหมาจะกัดไหมนะหมา
ฆ่าเลย
ดูหมาหน่อยนะ นะครับนี่ฮะ ลูกเด็กเล็กแดงนะครับนั่งรอหลวงตาบุญชื่นกันอยู่นะครับ ตอนนี้คือภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมครับ ฟังชนชน ครับ แปดร้อยเมตรครับหลวงปู่
สามร้อยเมตรก็จะถึงวัดแล้วนะครับวัดอยู่ทางขวามือเรานะครับที่เป็นหลังคาสี
และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทาง
ส้มๆนี่นะครับ วัดหนองแขม
Facebook Live ในเพจทั่วไทยนิวนะฮะในขณะที่ในวัดเนี่ยนะครับก็จัดเตรียมสถานที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสิบ สี่นาฬิกาห้าสิบสองนาทีนะครับวันเสาร์ที่ยี่สิบหก นะครับพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แหมนี่ต้องบอกว่าพี่น้องประชาชนนะฮะภายหลังจากฝนหยุดตกแล้วก็มานั่งรอกันตลอดเส้นทางนะครับ มาเดี๋ยวเดินหลบนี่ก่อนนะฮะ
ครับเดี๋ยวหลวงตาจะใช้ทางลอดด้านหน้านะครับลอดอุโมงค์ไป
โอ้โหนี่ฮะลูกเด็กเล็กแดงนะครับท่านผู้ชม
เพื่อที่จะไปวัดหนองแขมที่อยู่ฝั่งเพชรเกษมขาล่องใต้ในเขตอำเภอท่ายาง ที่การวัด
ยกสองมือเลยจ้ายกสองมือ เอ่อถอดหมวกด้วยถอดหมวกด้วย โมทนาบุญกับทุกท่านวางโทรศัพท์ก่อนพี่วางโทรศัพท์ก่อนเออรับพรก่อนวางโทรศัพท์รับพร จาน อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ
โทรศัพท์ต้องวางนะครับยกน้ำขึ้นเลยครับยกน้ำ
อ่า ประเคนของยกสองมือนะครับยกสองมือเลย
ยกน้ำขึ้นเลยพี่ถ้าเยอะก็ถ้าหนักได้ก็ลองถือมาแล้วพี่ก็จับ
อ่ายกสองมือเลย ยกสองมือนะครับยกสองมือเลยนั่นแหละครับนั่นแหละไม่ต้องก้มมากนะ
สถานีครับ
อ่า ใช่ครับใช่ครับเนี่ยครับ
สมวัติข้ามถนนไปกับแม่นเลย บังบนตัวระบาดเห็นแล้ว
<laughs>
แต่ท่านบนเสื้อหรอก ตัวไปแฮก ไม่เห็นของจริงอย่าไปเชื่อวงนี้น่ะ ใช่ไหมบัง
ของผมมารับของแท้ไหม วันนั้นวันนั้นพลาดไปครั้งแล้วไม่พลาดแล้ว
นั่นแหละ รอดนี้ทำไมหมดแล้วทำไม
โอ้มาเหยียบมาเลยลูกเหยียบมาเหยียบมา
มานี่มานี่พี่พี่พี่
เหยียบมาหน่อยเหยียบมาหน่อย
ขยับมาเลยครับขยับ
เออ เออบอกบอกรถหน่อยมาไปได้ไปไม่ได้
บอกเขาดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นิมนต์ครับนิมนต์ครับ
บอกเขาด้วยบอกเขาด้วย
ไปไป อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับที่มานั่งรอหลวงตาบุญชื่นนะครับและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับ
บางเดียวนี้ตรงไป
ตรงครับตรงตรงตรง ตรงไปตรงไปหน่อยถึงละ อ่า ท่านเดิน นะครับ พ้นสะพานลอดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินซ้ายหน่อยเนาะ อ่ายกยกสองมือเลยจ้ะยกสองมือแล้วพวงมาลัยเอาไปบูชาพระนะยกสองมือสองสองแพ็คดิเอาซ้อนกันก็ได้เอาซ้อนกันแล้วจับเออนั่นแหละซ้อนกันแล้วจับเลย สาธุนั่นแหละจ้ะ
สาธุสาธุ
เออเอาซ้อนกันแล้วจับวางโทรศัพท์ก่อนแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูทั่วไทยนิวเนี่ยถ่ายทอดสดให้อยู่นะ
สองแพ็คครับพี่สองแพ็คสองแพ็ค
เออนั่นแหละนั่นแหละ <laughs> ดีใจดีใจ อ่าแม่โอเคยกสองมือเลยจ้ายกสองมือนะ อ่ายกสองมือยกได้ยกพวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านนะ
ยกรอไว้เลยครับยกรอไว้เลย
โอ้สาธุนะลูกเด็กเล็กแดงนะฮะเนี่ย โมทนาบุญนะครับ
เป็นระเบียบนะครับ งาม สาธุสาธุครับสาธุ
นี่คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะครับ อ่าอีกประมาณ หกสิบเมตรนะฮะจะถึงทางเลี้ยวซ้ายเข้าซุ้มประตู ของวัด สหธรรมิการามหรือว่าวัดหนองแขมนะครับนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับ
โทรศัพท์ต้องวางไว้ข้างๆตัวแล้วก็ยกน้ำขึ้นครับ
อ่า ยกน้ำเลยเนี่ยดูถ่ายทอดสดทั่วไทยนิวอยู่นี่นะ
เดี๋ยวขอให้ชะลอลงตามหน่อยได้ไหม
ทำไม
ชาวบ้านมาไกลได้ไหม
วิ่งเลยวิ่งเลยมันชะลอไม่ได้ชะลอไม่ได้เร็ว
วิ่งเลยบอกให้วิ่งเลยครับบอกให้วิ่งเลย
หยุด หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้
หยุดไม่ได้พี่บางบอกหยุดไม่ได้หยุดไม่ได้ทันอยู่ข้างในมีมีประชากรอยู่ครับมาต่อได้เลย
ทัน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  ทันทันข้างในคนเยอะทันอยู่มาเลย นิมนต์ท่านหยุดเลย
คนใช้ครับงดใช้โทรศัพท์นะครับงดใช้เลยครับงดใช้โทรศัพท์
ถอดหมวกด้วยถอดหมวก ยกสองมือยกสองมือ
นะครับจับน้ำด้วยนะครับ
มามามาวิ่งอ้อมมาวิ่งอ้อมมาวิ่งอ้อมมานี่วิ่งอ้อมมา วิ่งอ้อมไปวิ่งอ้อมมาเออระวังล้มระวังล้ม
ยกขึ้น
อ่ายกสองมือเลยจ้าประเคนของยกสองมือเลยยกสองมือ
เรานั่งเลยครับนั่งเลยนั่งเลยครับนั่งเลย
ประเคนของยกสองมือเลยอ่านั่งเลยจ้านั่งเลยถอยอยากถอดหมวกด้วยพี่ถอดหมวกด้วย
ตาขึ้นนี่
ถอดหมวกด้วยจ้าถอดหมวกด้วย
จับน้ำไหมครับจับน้ำยกขึ้นหน่อย
ยกสองมือเลยจ้า
อ่ายกสองมือครับยกขึ้นหน่อยครับ
ลื่นลื่นลื่น
อ่ายกขึ้นหน่อยครับ ระวังลื่นนะครับระวังลื่นด้วย
ลื่นน้องปู่ลื่นครับลื่นลื่นลื่น
พี่จับน้ำนะครับนั่งลงแล้วจับน้ำเลย
อ่าไม่ต้องกราบท่านนะเออ อ่านี่ภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมครับ ทันพอดีใช่ไหมพี่ลุงมาทันพอดีนะ เหรอ อ่ารู้รู้ท่านหลวงพ่อท่านเจ้านะมาแล้วผมก็ลงมานะ ลื่นลื่นมีเปียกหน่อยไหม
ลื่นนะเดือนมี
พี่พี่พี่ลื่นลื่นพื้นลื่นระวัง พื้นลื่น ลื่นลื่นเพิ่งเพิ่งถือ
สายไฟครับ
สาธุครับอ่าอนุโมทนาบุญนะครับ ทุกท่านนะครับอ่าเรียบร้อยนะครับ ท่านเข้าภายในศาลาการเรียนของวัดหนองแขมแล้วนะครับ โอเค สายไฟ
ใส่นั่นน่ะใส่ไหมใส่ลำโพง
อ่าไม่เป็นไรนะครับสายลำโพงเนาะ
ใส่ลำโพงจะตัด
อ่ะนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ หลายคนหลายท่านนะครับเนี่ยขอบคุณน้องๆกู้ภัยนะฮะ เจ๊ โอ้โหนี่ฮะ น้องๆกู้ภัยก็มาช่วยกันขนน้ำนะครับ เพื่อที่จะนำมา ลงตามจุดต่างๆนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับ อ่ะผมคงให้ดูนะครับบรรยากาศภายหลังจากที่หลวงตาบุญชื่นนะครับ เข้ามาภายในวัด สหธรรมิการามนะฮะหรือว่าวัดหนองแขมตำบลท่ายางอำเภอท่ายาง แห่งนี้นะครับเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์นะครับ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะครับและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆบริเวณบนศาลานะครับขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ทั่วไทยนิวดูฟรีไม่มีโฆษณาดูทั่วไทยนิวสวัสดีครับ